สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิก หวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับ และแล้วสูตรนี้ก็ยังเดินดีต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับในหลักสิบนี้น่าจะหลายงวดแล้วนะครับ จะเข้าทุกสูตรเลยนะครับสำหรับในหลักสิบนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าสูตรนะครับ ก็ดับล่างนะครับ ดับล่างก็ถือว่ายังยังมีประโยชน์อยู่นะครับเนาะเออนะครับสำหรับในหลักสิบนี่หลักหน่วยก็อาจจะมีนะครับงอแงบ้างนะครับ อาจจะหลุดบ้างนะครับ สักสูตรหนึ่งนะครับ ก็แต่มันมีสูตรหลักหน่วยสูตรแรกนะครับ ยังไงก็ไม่เคยหลุดนะครับ หลุดก็หลุดไม่กี่งวดนะครับ น่าจะเข้าติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับ เลขดับผมว่าช่วยได้นะครับ พอช่วยได้เลยนะครับผมตั้งแต่ผมผมคิดว่านะครับ ตั้งแต่ผมทำสูตรเลขดับมานะครับ ก็ มันก็ตัดเลขนะครับ ให้จากที่มันเลขเป็นร้อยตัวนะครับ ตัดให้มันน้อยลง น้อยลง น้อยลงแล้วก็น้อยลงน้อยลงได้นะครับ มันมีส่วนนะครับเนาะเลขดับนะ ถ้าเลขดับเอาอยู่นะครับเนาะถ้าเอาไม่อยู่นี่ก็ตัวใครตัวมันแล้วครับเนาะ อ่ะนะครับยังไงก็ไปดูไปติดตามกันได้นะครับสำหรับในนะครับเลขดับนะครับ ก็ดับล่างเนาะดับบนนี่ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ดับบนนี่นะครับ ดับบนนี่โอ้จักอะไรไม่รู้นะครับเนาะมันมันเยอะเดี๋ยวผม ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวไปคำนวณใหม่นะครับสำหรับในสูตรดับบนเอาสัก อย่างอย่างละห้าสูตรแล้วกันนะครับ ทั้งสิบแล้วก็หน่วยบนเนาะนะครับเอาเอาให้เหมือนดับล่างนะครับยังไงก็ไปดูนะครับ ไปติดตามสูตรดับล่างกันได้เลยนะครับผม ก็ออกสามหก ดับสิบนะครับก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ผ่าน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 นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนดับหน่วยนี่ สูตรนี้ก็ ผ่านนะครับ น่าจะหลายงวดแล้วนะครับที่ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ นะครับ ก็สูตรนี้หลุดไปเนาะสูตรสุดท้ายนะครับ นี่แหละครับมันหลุดมันจะมีในสูตรที่สอง สาม สี่ ห้านี่นะครับสำหรับในหลักหน่วย หลักสิบนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เรามาตามต่อนะครับสำหรับในเลขดับนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้นะครับ ช่วยได้ อ่ะนะครับสำหรับในผลในงวดที่แล้วนะครับ ออกแปด หนึ่ง เก้านะครับศูนย์ หก แปดนะครับ แล้วก็สาม หก เรามาหาในดับ สิบกันก่อนเลยนะครับ สิบล่างนะครับสิบล่าง แล้วก็จะนำนะครับในหลัก ร้อยนะครับก็คือศูนย์ ตามมาด้วยในหลักสิบบนนะครับ ก็จะเป็นหก ก็จะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สูตรนะครับ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับหก สองเป็นสิบสอง จะบวกกันนะครับได้สอง ในหลักสิบนะครับอ่าช่วงนี้หลักสิบนี่เดินดีนะครับผ่านตลอดเลยนะครับ ต่อไปนะครับในสูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับเราจะนำในหลัก หน่วยล่างนะครับก็จะเป็นหก แล้วก็ตามมาด้วยในหลักหมื่นนะครับก็คือหนึ่ง จะบวกนะครับแล้วก็คูณด้วยเลขคงที่เก้าทั้งสองตัวหกบวกเก้านะครับเป็นสิบห้า หนึ่ง เก้าได้เก้าเนาะ ห้าบวกกับเก้านะครับได้สิบสี่ ต่อมาในสูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับเราจะนำในหลักแสนก็คือแปดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยในหลักหน่วยล่างนะครับก็คือหก จะคูณนะครับด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็แปด แปด เก้านะครับเป็น เจ็ดสิบสอง หกคูณแปดนะครับเป็นสี่สิบแปด จะบวกกันนะครับสองบวกแปดก็จะได้ศูนย์นะครับ ต่อมาในสูตรที่สี่ ก็นำในหลักหมื่นนะครับก็จะเป็นหนึ่งตามมาด้วยในหลัก พันนะครับก็คือเก้า แล้วก็จะคูณนะครับด้วยเลขคงที่เก้าทั้งสองตัวเนาะหนึ่ง เก้าได้เก้านะครับ เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด หนึ่งบวกเก้านะครับก็ได้สิบ อ่าได้ศูนย์อีกแล้วนะครับเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วเป็นแปด แปด ก็ในสูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่ห้า เราจะนำในหลักหมื่นนะครับก็คือหนึ่ง ตามมาด้วยในหลักพันนะครับก็จะเป็นเก้า ก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปดแล้วก็สาม หนึ่ง แปดได้แปดนะครับ เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ จะบวกกันก็จะเป็นห้า อ่าโอเคนะครับก็ต่อไปใน สิบแล้วต่อไปเป็นหน่วย หน่วยในสูตรแรกนะครับสูตรนี้นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับเดินดีมากๆนะครับสำหรับในสูตรที่หนึ่งนี่สำหรับในหน่วยนะครับก็คือเราจะนำในหลักหน่วยล่างนะครับก็จะเป็นหก นี่นะครับตามมาด้วยนะครับ จะเป็นในหลัก อืมก็จะคูณเนาะอ่าขออภัยนะครับคูณด้วยเลขคงที่สอง หก สองเป็นสิบสองนะครับ เราจะนำไปบวกกับหลักสิบล่างสิบล่างเป็นสาม สองบวกสามได้ห้าเนาะ นี่เลยครับ หน่วยล่างตัวนี้นะครับถ้าไปจับ เป็นห้านี่ก็ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขดับนะครับ เลขดับไม่แน่อาจจะมาก็ได้เนาะแต่ว่าในสูตรที่สองนะครับเราจะนำในหลักพันก็คือเก้า ตามมาด้วยในหลัก สิบล่างนะครับจะเป็นสามจะคูณด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็เจ็ด เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด สาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด นะครับก็บวกกันหนึ่งบวกหนึ่ง ได้สอง ต่อมาในสูตรที่สาม เราจะนำ นะครับ ห้าอ่า แปดหนึ่งเก้าศูนย์หก แปดสามหก เราจะนำนะครับก็คือนำในหลัก หน่วยบนนะครับก็จะเป็นแปด ตามมาด้วยในหลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นหก ก็จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดแล้วก็สองเนาะ แปด เจ็ดนะครับ เป็นห้าสิบหก หก สองเป็นสิบสองนะครับจับบวกกันหกบวกกับสอง แล้วก็จะเป็นแปด ต่อมาในสูตรที่สี่นะครับ เราจะนำในหลักร้อยนะครับก็คือศูนย์ ตามมาด้วยในหลักนะครับสิบบนก็คือหก จะคูณด้วยเลขคงที่เก้าทั้งสองตัวนะครับ ศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์นะครับ หกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่ จะบวกกันได้สี่เนาะ ต่อมาในสูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่ห้าเราจะนำในหลัก พันนะครับก็คือเก้า แล้วก็จะเป็นในหลักร้อย ต่อไปในหลักสิบบนนะครับก็คือหก เราจะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด สามแล้วก็จะเป็นเก้าเนาะ เก้านะครับ เก้าคูณเจ็ด เก้า เจ็ดเป็นหกสิบสาม ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับหกคูณ หก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่ ก็จะเป็นสามบวกกับสี่ก็จะได้เจ็ด อ่ะโอเคนะครับสำหรับในดับสิบนะครับก็จะมีสอง สี่ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ห้า ส่วนหน่วยนะครับก็จะมีห้า สอง แปด สี่แล้วก็เจ็ดนะครับ ก็คล้ายๆกับงวดที่แล้วเลยนะครับเนี่ย งวดที่แล้วมัน แปดนะครับแปดเนี่ยในสูตรตรงเนี้ยนะครับก็แสดงว่าดับแน่นอนนะครับเนี่ย ดับสิบนะครับก็งวดที่แล้วตรงนี้ดับนะครับ ถ้าจะ มันมันหลุดเนาะถ้าจะหลุดจริงๆมันมันมันไม่หลุดในสูตรเดียวกันนะครับมันไม่หลุดสองงวดติดนะครับถ้าจะหลุดก็นี่แหละนะครับ สูตรนี้แหละสอง สาม สี่นี่แหละนะครับถ้าจะหลุดนะครับแต่สูตรเนี้ยนะครับโอเคเลยนะครับผ่านมาหลายงวดแล้วนะครับนี่แหละครับสำหรับในเลขดับนะครับในงวดล่าสุดนะครับยังไงก็ขอให้นะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ ก็สังเกตว่าถ้า ทั้งสิบทั้งหน่วยนี่ถ้าดับนี่ก็คือดับล่างเลยนะครับเหมือนงวดที่แล้วเนี่ย เนี่ยทั้งทั้งทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะครับก็แสดงว่าล่างไม่มีหนึ่งในงวดที่แล้ว งวดนี้ก็แสดงว่าล่างไม่มีห้านะครับก็ไม่แน่นะครับเลขดับอาจจะมาก็ได้นะครับไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับลองไปดูนะครับสูตรดับก็ลองไปคำนวณดูนะครับก็ขอให้นะครับสมาชิกทุกทุกท่านโชคดีนะครับถ้ายังไม่รู้ว่าจะเอาสูตรไหนว่าจะจับเลขไหนรอในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับก็ติดตามได้ทั้งสองช่องทางกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยเด็ดจัดไปหรือจะเป็นชัยดวงเฮงนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ